สวัสดีครับ PCY Auto Part หรือปฐมปอเจริญยนต์ มาคราวนี้กับนี่เก่าไม่ยอมตาย HINO MEGA ตั้งแต่โอ้สมัยไหนแล้ววะ จนถึงปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีของแต่งอะไรบ้างกับรายละเอียดนี้เนาะ นี่นะครับกับงานอมตะตั้งแต่สมัยไหนแล้ว ก็ยังสวยเหมือนเดิม HINO MEGA ซีรีส์500 นะ ตัวเก่าก็เอามาแต่งเป็นแบบนี้ได้นะฮะ แผงหน้าซี่หน้าเนาะตัวปิดแก้ม ไฟหรี่มุมของเราก็มีหลายสี สวยมากเลยอ่ะ น่าซื้อใช่ไหมรีบมาซื้อได้เลยนะกันชนสปอยเลอร์เรา มีทั้งแบบตะแกรงเล็กตะแกรงใหญ่ตะแกรงทึบนะ ที่เอามาให้ดูนี่เป็นแบบตะแกรงใหญ่นะ หน้าแบบนี้ คุณเอาหัวรถมา เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ก็ได้เรามีช่างนะครับ หรือจะซื้อไปเปลี่ยนที่บ้านก็แล้วแต่นะ ของมีครบ ชิ้นส่วนงานปะผุเราก็มีนะ เราไม่ได้มีขายแค่นี้นะ เรามีขายโอ้ทั้งโครงประตูแผงหลังพื้นเพิ้นอะไรเรามีหมดนะ ถ้าคุณจะปะผุเราก็มีที่ให้ดูนี้เป็นแค่ของแต่งเท่านั้นนะฮะ PCY Auto Part มีจริง ถูกจริง ส่งจริง ไม่พูดมากมืออาชีพ อยู่ที่ไหนเราก็ส่งให้นะฮะ ติดต่อเรามาตามที่อยู่นี้
ตามที่อยู่เลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจัดส่งให้ที่ไหนเราก็ส่งนะ ติดต่อกันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย